เทศบาลตำบลต้นธง จัดกิจกรรมการจัดทำถังขยะเปียกลดโลกร้อน ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2566
วันนี้ได้เวลาสมควรแล้วกระผมจึงขอกราบเรียนเชิญท่านนายกเทศมนตรีได้กล่าวเปิดโครงการบริหารจัดการขยะในพื้นที่ตำบลต้นธงประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2566 กิจกรรมการ จัดทำถังขยะเปียกลดโลกร้อนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นขอกราบเรียนเชิญครับ
ว่าที่ร้อยเอกปรพลตาปิงนายกเทศมนตรีตำบลต้นธง มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเปิดโครงการ บริหารจัดการขยะในพื้นที่ตำบลต้นธงประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 กิจกรรมการจัดทำถังขยะเปียกลดโลกร้อนของ องค์กร ปกครองส่วนท้องถิ่น การนี้บรรลุตามวัตถุประสงค์ทุกประการบัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วกับผมขอเปิดงานณบัดนี้ครับขอบคุณครับ
นะเจ้า สองส่วนคืออยู่ปื้นดิน แหมส่วนนี้คืออยู่บนดิน แล้วในปื้นดินน่ะเราควรจะขุดลงไปแหมสัก30 เซน เพื่อที่หยังเพื่อที่จะให้เศษอาหารเราอ่ะโดนดินใจจุลินทรีย์ในดินช่วยในการย่อยสลายเศษอาหารนะเจ้า จันแรกก็คืออาจจะพอดีกับตัวถังจันที่สองก็คือ น้อยกว่าตัวถังเพื่อที่จะได้ยองได้ เนี่ยจะลงไปเห็นประมาณ30 เซนหรือประมาณคืบไปก็ได้เจ้า จากนั้น เขากลัวมันขยับเขาก็สามารถ เอา ข้างๆเนี่ยยัดถังได้ แบบนี้ทุกวัน อันนี้ก็ค่อนข้าง
ในเรื่องการคัดแยกขยะเปียก ครับ โดยที่ว่าจะอยากให้ชุมชนนะครับ บ้านแต่ละหลังนะครับ อันมีถังขยะเปียก ครับ ก็ตั้งบ้านคุณหนานี้ตั้งหลังนี้มีพื้นที่ เป็นดินตัวเองนะครับ ก็ จะได้ถ้ามีถังดำนะครับ หรือว่าถังสีถังกะปิก็ได้ปาดก้นเหียแล้วก็ขุดหลุมนะครับ เอา ถังสีเนาะ ถ้าเขาจะบ่ฮื้อมันนักนะครับยายก็แยกขยะเปียก อย่างน้ำแข็ง ข้าว
แล้วแต่บริบท ใช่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  อย่างน้อยเขามีหินเขาหลวงเขาเนี่ย ใช้ดิน เจอแล้วเหรอเนาะ มาค่ะมา
เดี๋ยวถ้ามันอันนี้ก็เอานี่
อ้าวจับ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 
ได้ได้ได้ เอา เปิ้เอาขี้ดินใส่เข้าไป
ไปแล้วค่ะ
นี่พอเนอะพอเนอะพอเนอะ
เออ
ฟังเสียงฟังเสียง
นี่
ภาษา
หน้าขบ